สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สำนักข่าว xinhua จากประเทศจีนรายงานว่าสำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ทางตะวันออกของจีนรายงานว่า จำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เยือนเซี่ยงไฮ้ในไตรมาสแรกของปี 2025 สูงเกิน 1.09 แสนคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 242.8 เมื่อเทียบปีต่อปี ทำให้ไทยเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวขาเข้าที่เติบโตเร็วที่สุดของเซี่ยงไฮ้และเป็นหนึ่งในแหล่งนักท่องเที่ยวขาเข้าขนาดใหญ่ที่สุด 3 อันดับแรกของเซี่ยงไฮ้ด้วย รายงานระบุว่าการที่จีนปรับปรุงประสิทธิภาพของนโยบายฟรีวีซ่าเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการชำระเงิน การสื่อสาร ภาษา และการเดินทางที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นก่อปอนกับเซี่ยงไฮ้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มความน่าดึงดูดใจของ China Travel หรือท่องเที่ยวจีน และดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อยู่ไม่ไกลมากแวะเวียนมาเยือนเพิ่มขึ้น ข้อมูลสถิติจากสำนักเปิดเผยว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ที่เยือนเซี่ยงไฮ้ในไตรมาสแรกสูงเกิน 200,000 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 142.4 เมื่อเทียบปีต่อปี ทำให้เกาหลีใต้เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวขาเข้าขนาดใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของเซี่ยงไฮ้ ขณะเดียวกันจำนวนนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นและชาวมาเลเซียที่เยือนเซี่ยงไฮ้ในไตรมาสแรกต่างเพิ่มขึ้นราวร้อยละ 60 เมื่อเทียบปีต่อปีอยู่ที่ 1.42 แสนคน และ 85,000 คน ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนเซี่ยงไฮ้จากประเทศห่างไกลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน สำนักระบุว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอเมริกา รัสเซีย ออสเตรเลียที่เยือนเซี่ยงไฮ้ในไตรมาสแรกอยู่ที่ราว 92,000 คน 58,000 คน และ 46,000 คน ล้วนเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบปีต่อปี ทั้งนี้เซี่ยงไฮ้จะเดินหน้าสร้างระบบผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวขาเข้าที่มีความน่าดึงดูดใจในระดับสากลเพิ่มขึ้น ระบบการบริการในเมืองอันเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และระบบส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลกที่มีขีดความสามารถทางการสื่อสารระดับสากล เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนเซี่ยงไฮ้และจีนเพิ่มขึ้น